กฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกหมาล่าเนื้อนรกที่ทั้งเผ็ดและแสบร้อนจะทำให้คุณสะดุ้งทั้งคืนโอ้เผ็ดเฮ้ย
หมาล่าเนื้อนรกเผ็ดแสบถึงซวง
อะไรวะ
ไม่เผ็ดป้าไม่ขาย ซีดซีด
กฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกหมาล่าในร้านนี้จะมีระดับความเผ็ดให้เลือกสามระดับเผ็ดน้อยเผ็ดกลางและเผ็ดมาก
แดงจัดเลยอ่ะ
ไม่เห็นเนื้อเลยเนี่ยเตย
อ้ายเอ้ยเอ้ย
ซีดซีด
รีบกินให้หมดก่อนดีกว่าเตย
เอ อ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เติมมาเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎผีผวาได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎผีผวาที่มาจาก DarkWeb นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎผีผวาจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ DarkWeb อ่ะมันมีกฎผีผวามาเว้ยโอ้โหผวาเลยเหรอวะ
อีก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นก็เราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกันกฎแปลกๆที่จะทำให้คุณและผีผวาไปพร้อมๆกัน
อุ้ย
มันคือกฎอะไรวะ
ก็ไม่รู้ว่าทั้งขวานทั้งน่ากลัวแน่เลย
งั้นลองไปดูแล้วมีกฎมาใหม่บ้างอ่ะกฎข้อแรกเนี่ยกฎการตามหามนุษย์เงือก
ฮะ
มนุษย์เงือกนี่มันมีจริงเหรอวะ
ก็น่าดิวะไม่เคยเห็นนะ
กฎข้อที่สองกฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรก
อุ้ย
อุ้ยมันเผ็ดปะวะหมาล่า
ก็ไม่รู้แต่เนื้อนรกเนี่ยคือเนื้ออะไรวะ
กฎข้อที่สามกฎการเลี้ยงตุ๊กตาผีลูกเทพไว้ใช้งานที่มันเคยคิดอยู่ช่วงหนึ่งป่ะ
แล้วประเด็นอะตุ๊กตาเป็นผีไม่ใช่เหรอวะ
กฎข้อท้ายกฎการขึ้นรถไฟขบวนผีมันมีรถไฟขบวนผีด้วยเหรอ
อีกก็น่ากลัวเลยดิวะ
แล้วมึงสนใจกฎข้อไหนงั้นน่ะ
กูว่าถ้าแปลกๆนะกฎข้อสองไหม
กฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง
โอ้แล้วหิวอยู่ด้วยนะตอนเนี้ย
เออแล้วกูอยากรู้ด้วยว่าเนื้อนรกคือเนื้ออะไรอ่ะ
งั้นก็เอากฎข้อนี้แล้วกันกฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกหมาล่าเนื้อนรกที่ทั้งเผ็ดและแสบร้อนจะทำให้คุณสะดุ้งทั้งคืนสะดุ้งอะไรวะ
ก็ไม่รู้อ่ะกูว่าเหมือนส้มตำโจโจ้แน่เลยว่ะ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงานไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมขาเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง DarkWeb เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราสิบห้านาทีข้างหน้า งานเราไปรอดูเลยดีกว่า พี่เตยในร้านหมาล่าเนื้อนรกวะ
ก็น่าดีวะไอ้น็อตเฮ้ยน็อตมึงจอดดิใช่ตรงนั้นมั้ยน่ะ
นี่อะไรวะ
มืดๆตรงนั้นอ่ะเหมือนมีสะเก็ดไฟอ่ะ
เฮ้ย ใช่ปะวะไอ้เตย
เฮ้ยกูว่าใช่แน่เลยว่ะลองลงไปดูดิ
เฮ้ย หมาล่าเนื้อนรกเว้ย
อุ้ยแล้วเขามาขายเลยมืดๆตรงนี้วะ
ก็น่าดิวะ
อุ้ยหมาล่าเนื้อนรกว่ะ
เฮ้ยเตยมึงดูดิ โอ้โห
อุ้ย
โคตรน่ากินนะหมาล่า
ดูท่าน่าจะเผ็ดไหวน็อต
นั่นน่ะดิวะ
อุ้ยแล้วมึงดูดิ
อุ้ย นี่พริกหมาล่าไว้เตย
โอ้ยพูนฐานเลยไอ้น็อต
เผ็ดเอาเรื่องเลยนะ
เฮ้ย
มึงดูป้าเขาย่างดิวะ
กำลังย่างเลยเหรอหอมหอมหูยพริกฉุนจัดเลยอะ
แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
เปิดดูดิโอ้
อุ้ยเตย
ยน้ำซอสก็มีแต่พริกเปล่าขายพริกปะวะ
หมาล่าเนื้อนรกเผ็ด
ว่าเผ็ดเฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะ
แสบถึงซวงไม่เผ็ดป้าไม่ขายซีดซีด
เฮ้ย
เฮ้ยซีดซีดว่ะ
ซีซีเลยเหรอวะ
โอ้ยโอ้โหย
เฮ้ยมึงดูดิเตย
โอ้โหย
โอ้
ซีดซีด
โอ้โหซีดซีดเลยว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าอร่อยแน่เลยว่ะ
เออเอาไงอะ
งั้นกูไปนั่งรอที่โต๊ะดีกว่าปะ
เออนั่งเลยนั่งเลยเลย
ซีดซีด
โอ้โหซีดซีดจัดเลยว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย อืม นี่เอากี่ไม้ดีวะ
โอ้ยแล้วแต่เลยกูว่าเอาเยอะๆดีกว่าน่าจะอร่อยว่ะ
เผ็ดอยู่นะ
เออ
เมื่อกี้ที่กูกินอ่ะ
ก็น่าจะซีดซีดตามที่ป้าเขาบอกไง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ป้าเขาบ้าปะวะ
ก็น่าดิวะแล้วดูดิกระดาษอะไรวะน่ะ
เฮ้ย กฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกไว้เตย
ฮะมันมีกฎด้วยเหรอวะ
งั้นกูลองไปอ่านกฎกันดีกว่าป่ะ
เออ
กฎการนั่งกินหมาล่าเนื้อนรกกฎข้อแรกหากคุณเดินเข้ามาในร้านคุณห้ามเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่ในสุดเด็ดขาดเพราะโต๊ะในสุดเป็นโต๊ะสำหรับผีเล่ร่อนที่แวะมาให้คุณเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่หน้าสุดเท่านั้นและคุณห้ามลุกหรือเปลี่ยนไปนั่งโต๊ะอื่นเด็ดขาดเฮ้ยเตยโต๊ะหลังเนี่ยนะผีเล่ร่อนอ่ะ
เฮ้ย โหแสดงว่าเรานั่งถูกโต๊ะเลยนะดีแล้วโชคดีแล้ว
ข้อที่สองหมาล่าในร้านนี้จะมีระดับความเผ็ดให้เลือกสามระดับเผ็ดน้อยเผ็ดกลางและเผ็ดมากแต่คุณห้ามเลือกระดับความเผ็ดเองเด็ดขาดเพราะไม่ว่าเจ้าของร้านจะเลือกระดับความเผ็ดไหนมาให้คุณคุณก็ต้องกินให้หมดก่อนเที่ยงคืน
โอ้ย
เตยถ้าเขาเลือกเผ็ดมากไหมเราเลยอ่ะ
ก็ตายดิอย่างนั้นน่ะ
ข้อที่สามในขณะที่คุณกำลังกินหมาล่าอยู่หากมีคนอื่นเดินเข้ามาชวนคุณไปนั่งที่โต๊ะในสุดให้คุณแกล้งทำเป็นไม่เห็นหรือไม่ได้ยินเขาจะดีที่สุดเพราะเขารู้ว่าคุณไม่ใช่หนึ่งในพวกเขาและเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คุณรอดออกไปจากที่นี่
โอ้ย
จะมีผีมาชวนเราเหรอวะ
กูว่าใช่แน่เลยว่ะไอ้น็อต
ข้อที่สี่ราวๆสี่ทุ่มหากคุณเห็นชายเล่ร่อนเก็บขวดขายเดินเข้ามาขอกินหมาล่าด้วยถ้าเขากินหมาล่าจนอิ่มเขาอาจจะมีของตอบแทนเป็นน้ำใจให้คุณแต่ถ้าหากคุณปฏิเสธไม่ให้เขาเข้ามากินหมาล่าด้วยเขาอาจจะอาละวาดและทำร้ายทุกคนที่อยู่ในร้านได้
โอ
เต้ย
ย
ทำร้ายทุกคนเลยเหรอ
ผีก็น่ากลัวเลยดิวะ
ข้อที่ห้าข้อท้ายหากใกล้เวลาเที่ยงคืนคุณจะสังเกตเห็นว่าเจ้าของร้านมีท่าทีผิดปกติยืนพูดคุยคนเดียวให้คุณวางเงินค่าหมาล่าไว้ที่โต๊ะและรีบวิ่งหนีออกจากร้านไปทันทีก่อนที่คุณจะไม่มีโอกาสได้กลับออกมา
โอ้ย
ไม่มีโอกาสได้กลับออกมาเหรอวะ
ผีก็น่ากลัวเลยดิวะ
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณก้าวเข้ามาในร้านหมาล่าเนื้อนรกว่ะ
โอ้ย
แต่กูก็หิวแล้วนะ
มึงกล้ากินหน่อยน็อต
วิกล้าดีกูว่าน่าจะอร่อยมากนะเตย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
และเผ็ดมากด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ซีดซีด
โอ้ยวางอย่างแรงอ่ะ
แล้วนี่มันระดับความเผ็ดไหนวะเนี่ยไอเตย
ก็น่าดิเฮ้ยเขาบอกไม่ให้เลือกไม่ใช่หรอ
เออว่ะแต่เขาจะเอาระดับความเผ็ดไหนไหมเราวะ
ก็น่าดิวะแต่กูว่าไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่นะอันเนี้ย
เฮ้ยเผ็ดกลางเปล่า
เออ
เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห กูว่าน่าจะเผ็ดหนักเลยว่ะไอ้น็อต
ราดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยเตย
หนักเลยอะรอบเนี้ย
ซีดซีด
หุ้ย ซีดซีดเลยว่ะ
ซีซีเลยไงวะ
โอ้ยตายไหน
มึงดูดิ
โอ้ยแดงจัดเลยอะ
ไม่เห็นเนื้อเลยเนี่ยเตย
มีแต่พริกทั้งนั้นเลยไอ้น็อต
เอาไงอ่ะ
ไหนมึงลองชิมดูดิ
แต่กูกินเผ็ดเก่งอยู่แล้วไง
ใช่เหรอ
เออ
โอ้กูไม่กล้ากินเลยว่ะกลัวแสบท้องว่ะไส้กูจะขาดไหมเนี่ย
เอาไงไอ้เตย
ไหนลองชิมสักคำดิ
ฮะ อืม
โอ้โห
อืม
เป็นไง
โคตรอร่อย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
กล้ากินได้ไงวะ
อืม ดูดิ
อือหือ
อืม
เกิน
เดี๋ยวผมพอ
โอ้โหตายไอ้น็อต
อร่อย
โอ้โห
มึงต้องกินหมดก่อน
โอ้ย
มึงต้องกินหมดก่อนเที่ยงคืนด้วยเตย
ไอ้น็อต
ฮะ
เว้ยงั้นรีบยัดเลยก่อนเที่ยงคืนเลยนะ
อืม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 
โอ้โห
อืม
โอ้ยน็อตมึงกินเหมือนคนไม่เคยกินอ่ะ
อืม
เฮ้ย ไอ้น็อต มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โคตรเผ็ดมึงดูดิน้ำตากูไหลอะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วจะกินหมดไหมเนี่ย
น้ำน้ำ เอาไงดีวะไอ้เตย
กูว่ารีบกินก่อนแล้วกันอย่างนั้นน่ะ
อ่ะมึงก็ช่วยกูกินด้วย
เอ อ
อืม
โอ้ยน็อตมึงหยุดกินบ้างเหอะ เดี๋ยวก็ไส้ขาดไอ้น็อตโอ้โหดูดิ
โคตรเผ็ดแบบเตย
แดงเถือกมีแต่พริกทั้งนั้นเลยอะ
น้ำตาไหลแล้วว่ะ
แล้วน้ำก็ไม่มีด้วยเฮ้ยอะไรอะ
เผ็ดมากอ่ะ
ไอ้น็อต
อะไรวะ
ป้าเขามาเพิ่มว่ะหูย
โห
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะ
ใครจะกินได้ไว้เตย
หูแต่โชคดีนะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ว่ะไอ้น็อต
อันเก่ากินไม่หมดเลยว่ะ
เอออะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ป้าเขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้น็อต ขาดพริกพูน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยเตยอย่างงี้ก็โคตรเผ็ดเลยดิวะ
เฮ้ยเฮ้ยหกแล้ว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะอือ
อุ้ยเตยมันกินไหวเหรอ
อะไรวะโอ้โห
ซีดซีด
เอออ่าอืมอืมอืมอ่ะอืม โอ้ยโคตรเผ็ดอ่ะ
เป็นไงไหวเตย
โคตรเผ็ดไอ้น็อตพริกป่นน่ะโอ้
เฮ้ยป้าเขาให้ทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะเอามือด้วยไอ้น็อต
เฮ้ย
เฮ้ย หืมที่เข้าจมูกกูเลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้
หืม
โห
โอ้ย
ไม่ไหวเลยเตย
ตาย โอ้ยโดน อ้ายเอ้ยเฮ้ย
ซีดซีด
โอ้ย ป้าเขาก็เกินไป อุ้ยตาย เอาไงดีวะ
รีบกินให้หมดก่อนดีกว่าเตย
เอ อ โอ้ยโน็อตว่าพอแล้วไหม
กินไม่หมดไหวเตย
ก็น่าเดียวเอาไงดีวะ
อืม จะตายแล้วว่ะ
โอ้ยกินท่าไหนหมดวันนี้แล้วดูดิมีแต่ของเผ็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
กูบอกเลย
เฮ้ยไอ้น็อต
โคตรเผ็ด เฮ้ยอะไรวะ
ใครอะมาจากมุมมืดๆเนี่ยน็อต เฮ้ย เดินมามืดๆอย่างเงี้ยนะ
ก็คนนั่งกินหมาล่าแหละเตย
ใช่หรอท่าทางแปลกๆนะ
เออ
เดินก็แปลกๆด้วย
ต้องรีบกินก่อนเที่ยงคืนนะมึงไอ้เตย
มึงไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเออเร็วๆเร็ว โอ
อืม้
ยตายแล้วตอนนี้กูโคตรแสบท้องอะกูจะกินต่อไม่ไหวแล้วนะไอ้น็อต
ฮะ
กูกินต่อไม่ไหวแล้ว
อืมกูกินคนเดียวไม่ไหวนะเตย
เฮ้ยอะไรอะอย่าบอกนะโอ้ยแล้วไป เขาไปเสิร์ฟผู้ชายตัวนั้นว่ะ
ป้าเขามาเพิ่มให้เราอ่ะโอ้โห
ตายแน่กูบอกแค่นั้นแหละ
อืมอืม
หากินเลยกินเลย
อืม
โอ้ย
อืมอืม อืม
โอ้ย
อืม แบ่งกันกินดิ
โอ้โหกูกินไม่ไหวแล้วว่ะ
อืม อืม
โอ้ยตาย
โคตรเลยเตย
ใช่เหรอกูรู้อยู่แล้วแหละอุ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตข้างหลังมึงอะ
อืม
พี่ครับ มากินกับผมไหมครับ
ไอ้น็อตจะบอกนะว่าเขาเป็นผีอะมึงอย่ามึงไม่ต้องมึงไม่ต้องหันไปคุยกับเขา
อืม
เออมึงนิ่งไว้มึงนิ่งไว้
อืม
น็อตกูว่าผีแน่เลยว่ะแล้วเดินอย่างนั้นด้วยอ่ะ
อืม ดูเราไปทั้งโต๊ะหลังเลยเตย
ก็น่าดิวะ
อืม
อุ้ยนั่งโต๊ะหลังไม่นั่งไม่ได้นะ
อืม อืม
โอ้ย
อืมอืม อืม
เฮ้ยอะไรวะ อะไรมาแบบนะ อะไรวะไอ้น็อต
ใช่แล้วเนี่ย อืม
เฮ้ย ไอ้น็อตเหมือนคนบ้าว่ะ คนบ้าเก็บขวดเหรอวะ
ป้าครับผมขอสักไม้ได้ไหมครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
กูไม่ให้ไปไปไปที่อื่น
เฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ครับผมขอกินสักไม้ได้ไหมครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยผมหิวมากเลย
เฮ้ยเตยใช่แบบ
เฮ้ยชายเล่ร่อน
ที่จะออกอาละวาดป่ะ
เออไอ้น็อตมึงให้เขากินเลย
ได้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 
เอา
กินเลยกินเลยกินเลย
อะไร ไหนเขาบอกขอไม้เดียววะ
มึงจะรู้ว่าเผ็ดยังไง
โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมเตย
โอ้ยอร่อยจัดไอ้น็อต ดูดิเหมือนไม่เหมือนไม่เคยกินข้าวเลยโอ้ย
อืม กินอย่างฟินน่ะ
โอ้ย กินไปสั่นไปว่ะ
กินอย่าง เออว่ะ
เป็นอย่างเงี้ยต้องจัดให้กันหน่อย เนี่ยเนี่ย
เมื่อทำอะไรเตย เฮ้ยแต่มันก็กินไม่ได้หรอก
กินเยอะเกินไปละ
อืม
นี่นี่อันนี้
อย่างนี้เลยเหรอไอ้เตย
อร่อยกว่าอร่อยกว่า
มึงได้คนบ้ากินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหมันเผ็ดมากเลยนะ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไอ้วะไหนเตยมันไปไหนวะอุ้ยเตยมันเป็นบ้าปะวะ
ไม่รู้อ่ะกูช่วยมึงกินสุดๆแล้วเนี่ยไอ้น็อต
มันประสาทวะเฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
มึงไม่เชื่อกูกูบอกมึงแล้วมึงจะมาทำไม
ป้าเขาเป็นอะไรไว้เตย
ว่าเป็นบ้าแน่เลยว่ะไอ้
ป้าเขาเป็นบ้าปะวะ
เฮ้ยอะไรวะเขาบอกขายคนเดียวไม่ต้องมาว่ะอะไรวะ
เฮ้ย
ก็ยืนอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอวะ
กวนรีบหนีออกไปก่อนเลยดีกว่าป่ะ
ไอ้น็อตป่าเขามาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
นั่งนิ่งๆเนียนไว้ก่อน
เฮ้ยเตยเฮ้ยเขาหยิบอะไรมาอีกวะน่ะ
เฮ้ย
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะ
ก็น่าดีไว้น็อต
เฮ้ย
หุย
อุ้ยเตยอะไรวะ
หุยไอ้น็อต
ขนาดนี้เลยเหรอ โอ
ไม่ไหวแล้วมะ
้ เตย
อะไรวะ
มึงจะไหวปะวะ
ซีดซีด
อุ้ยสีสีเลยไหวเตย
ซีดซีด
โอ้สีสี หมาล่าสีสี เฮ้ย
อ่ะ
โอ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้น็อตอย่าบอกนะว่า
ไม่นะ
เฮ้ย
ซีดซีด
โอ้ย
ซีดซีด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
ทนไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ เฮ้ย อุ้ย ไอ้เตย